ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Programmer Thailand dot com นะครับ อยู่ในส่วนของ PHP OOP Basic Training นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักนะครับกับ OOP หรือ Object Oriented Programming นะครับสำหรับ OOP นะครับ ก็เป็นการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะฮะ ที่ก็มีการกล่าวถึงนะครับกันมายาวนานมากนะครับในยุคเริ่มแรกนะครับก็เป็นภาษา Java นะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ ซึ่งข้อดีของการเขียน OOP นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอาคลาสนะฮะหรือพิมพ์เขียวที่เราเคยเขียนไว้แล้วนะครับ เอามาใช้งานในแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นในอนาคตได้นะครับ แล้วข้อดีมันคืออะไรนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ implement แอปพลิเคชันเรานะฮะได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเร็วกว่าที่จะเขียนแบบ hard code นะฮะเร็วกว่านะครับ ก็มันก็จะทำให้เราเขียนโปรแกรมเป็นมาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละ step เลยนะครับว่าตั้งแต่การสร้างคลาสนะครับ การเรียนรู้เรื่องของ property เรื่องของ method นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ ซึ่ง PHP นะครับในเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ นะครับตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยก็จะรองรับในเรื่องของ OOP แบบ full option นะครับ full option นะครับ ก็เริ่มศึกษาเรียนรู้ในตั้งแต่ตอนนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุในภาษา PHP ได้นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ